สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดบ้านโชคนัสใหญ่โตหรูหรามากเรียกได้ว่าโด่งดังเป็นที่รู้จักในช่วงไม่กี่วันเลยทีเดียวสำหรับโชครถแห่และโดยเฉพาะนัสจุฑารัตน์ภรรยาและผู้จัดการของนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่หลังเกิดเหตุแตกหักบอลเชิญยิ้มจนบอลออกมาประกาศไม่รับงานคู่ส่วนโชคก็ออกมาประกาศยุติงานที่เหลือร่วมกันอีกห้าสิบกว่าคิวสุดท้ายไปเคลียร์กันกลางรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงเป็นประเด็น Talk of the Town โดยเฉพาะกับนัสจุฑารัตน์ที่มีบทบาทถูกพูดถึงอย่างมากวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดบ้านของนัทและโชคกันครับบอกเลยว่าใหญ่สุดๆมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากจะใหญ่โตน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ